สวัสดีครับกับผมโอยพุทธเกมเมอร์วันนี้เรากลับมาเจอกันในเกม We Happy Few โดยครั้งที่แล้วเราได้ไปทำภารกิจบ้านหลังหนึ่งถล่มบ้านมาได้เรียบร้อย และวันนี้ผมกะว่าจะข้ามประตูให้ได้นะครับโอเค ก่อนที่จะไปเล่นกันก็ มาเรามาต่อกันเลย ไหนวันนี้เราต้องคราฟชุดครับเพื่อที่จะได้ ไปต่อเมืองข้ามไปเซนต์จอร์จโฮมได้ครับ ไหนดีเอ่ย หรือว่าสู้กับยามดี ผมว่าลองสู้กับยามเลยดีกว่า มาข้ามไปเซนต์จอร์จโฮมนี่แหละTalk to Bobby เหมือนเดิม โอเคเสร็จแล้ว มา มาสิ มา เอ้ยกาดตายไปสิ เอ้ย มาสิ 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 ทำไมไม่ล่วงไปอีก ทำไมไม่ล่วงไปอีก โอ้โห เฮ้ยมันเอาจริงว่ะเอาจริงว่ะกินขอกินก่อนขอกินก่อนขอกินก่อน เออไม่ ไม่ แขนขออีกรอบหนึ่งมือเปล่านี่แหละมือเปล่า challenge ตัวเองครับ แป๊บ damage หรือว่าเราจะใช้หินปาไปก่อนวะ อ๋ออยู่นี้ตรงนี้มา เอ้า แล้วเมื่อกี้ให้ ตูตบอะไรเนี่ยให้ผ่านเฉยเลย อะไรวะ สงสัยไม่อยู่ตรงอาวุธมั้ง เฮ้ยแต่นี้ต้องกินยา อะไรนะ ยาจอย กินเข้าไป พอถ้าเกิดไม่กินยาจอยเราจะผ่านตรงส่วนสีเหลืองไม่ได้นะครับผม มา อยู่ไหนเอ่ยมีอะไรให้ดูบ้าง โอ้โหมีแต่ของดีๆให้นั้นเลยอ่ะ ผมไปดูท่านอื่นมาเขาบอกว่าไอ้พวกนี้มันเป็น น้ำจากแหล่งนี้ครับจะเป็นน้ำที่ไม่ดี เรากินแล้วจะแบบ เฮ้ยแต่ก็เจอหลายอย่างเลยอะ โหเจอ power cell แล้วด้วย เรามาไกลเหมือนกันนะเนี่ย โหเอามาโอ้โหมีชุดด้วยมีชุดด้วย
Are you completely off your joy? Take your medicine.
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยกดทำไมกดทำไมกดทำไม มันมายังเนี่ย โหขอดูก่อน โหมีคริกเก็ตทิ้งเลยครับ อาวุธที่ เราได้อาวุธที่ดีกว่านี้มาแล้ว มา โอเค เรา โยนเสื้อทิ้งก่อน ไปปั๊บเอาไงดี โยนทิ้งก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะกินด้วยกินไปกินไปกินไป เอามา โอเคเสร็จแล้วเราใส่เสื้อครับ เรียบร้อย แล้วเราก็เอานี่มา ได้แล้วครับผม แต่เราจะปิดยังไง เราจะปิดยังไงเอ่ย อย่างแรกก็ เออ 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 อ้าวล่วงมาแล้วครับ จัดการเรียบร้อย อย่ามายามครับขอร้อง แครี่ครับแครี่ อ่ะ ปิดครับปิดปิด ปิดนี่ก่อนปิดเสร็จแล้วก็ search หาโอเค ผมว่าเราน่าจะทำให้เขาตายเลย โอเคแล้วนอน นอนดื้อๆเลย ตอนนี้ เราต้องไปจุดนี้ครับแต่ก่อนอื่น เราต้องหาบ้านในพื้นที่นี้ก่อนครับ เราจะได้เป็นที่จุด save ของเราได้ ยังหาไม่เจอเลยอ่ะ มีอะไรอ่ะ เฮ้ยเจอแล้วโอ้โหพระเจ้า ในที่สุดผมก็เจอสักทีครับ รู้สึกดีมาก หิวน้ำไม่เป็นไรช่างมัน ตอนนี้ต้องกินข้าวครับ อันนี้น่าจะกินได้ ของจากมือนี้กินได้หมด ของดีทั้งนั้นครับ
Good Christ.
น้ำ น้ำ น้ำ
I can barely keep my eyes open.
น้ำก็หมดแล้วด้วย อ่ะ นอนก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวค่อยว่า เฮ้ย ของนี้เป็นของสำคัญเลยครับ อ่ะ นอนก่อนแล้วกัน ค่อยว่า นอนก่อน
To sleep, perchance to dream.
แล้วตอนนี้มันก็ กระหายน้ำอย่างมากแล้วครับ มีอะไรบ้างเอ่ย มีของให้เราเก็บครับ โอ้ ของมันแชร์กัน เออ ดีดีดี ของแชร์กันอย่างนี้ผมจะได้ไม่ต้องห่วง ผมจะเก็บ วัตถุดิบ อย่างที่บอกไว้ part ที่แล้วครับ ว่าจะเก็บวัตถุดิบไว้ในนี้ ไว้ทำสิ่งต่างๆ โห เราขาดน้ำจะตายแล้วครับ อีกแล้ว ไม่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  เจอแล้ว เจอแล้ว ขอเข้า ขอเข้าหน่อย ขอเดินก่อน ขอเดินก่อน หลบก่อนครับ หลบ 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 กินน้ำ กินน้ำ เออ กินน้ำก่อน โอ้โห น้ำจอยครับ
We're life for noise.
โอ้โห น้ำจอยครับ ไม่ดีเลยครับ โอเค request basic pick lock เรามี power cell มีอะไรอีก มีแอลกอฮอล์ โอเค ผมจะ craft ไอ้นี้ก่อนนะครับ pick lock เพื่อปลดล็อกพลังงานทำให้เราเดิน ในบ้านได้ดีขึ้น ได้สะดวกขึ้น เนี่ยดินพันเลยแหละ ไหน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 โอ้ก็ไม่ต้องไหนไหนสิ เราแค่กดตรงนี้ อ่าฮะ เปิด reverse เหรอ โห มีการ เปลี่ยนกระแสด้วยนะครับ โอเค ที่จริงเราเดินผ่านได้แล้ว แต่ผม อะไรเอ่ย rubber duck rubber duck what is it มันคืออะไร โอ้โห
You're not round here. You won't get away. You need to pop a joy right quick. Huh?
อะไร ทำอะไร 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 ฮะ จะมาตีทำไมเนี่ย ถามจริง ไหนสลบแล้วครับมีแอปเปิลครับ ขอบคุณมาก บุ๊กนี้ทำอะไรได้ โอเค ไอเทมพวกอาหารตอนนี้จะเพิ่มขึ้นอีก 15% นะครับ หลอดทำให้เราอยู่ได้นานขึ้น ไม่มี งั้น reverse ตอนนี้เราต้องรอให้หมดยาจอยก่อน ถึงจะสามารถทำอะไรได้ อ๋อ ไม่จำเป็นครับ ลงทางนี้ก็ได้ อีกแล้ว อันนี้ได้อะไรเอ่ย อันนี้เหมือนลดอะไรบางอย่างนะครับ 5% น่าจะลดการแบบตรวจจับครับ 5% พลิกล็อก เหมือนเดิม ครับ เอาพลิกล็อกไม่ได้เหรอ อุตส่าห์พลิกล็อกไปแล้วเนี่ย ต้องใช้อะไรตัดเนี่ย มีอะไรเนี่ยนี่บ้าง ไม่มีครับ โอ้โห อาวุธดีมากเลย ได้ power cell อีกแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ น่าจะใช้เกี่ยว ไม่มีที่เลยเหรอ นะ ไหน ลองเก็บดิ ไหน เปลี่ยนกลับก่อน เราลงทางนู้นได้ ไม่ต้องห่วง ลงไป เราเปลี่ยนกลับมาจาก ที่เล่ร่อนมาหลายแล้วครับ ตอนนี้เรามาทำภารกิจหลักของเราบ้าง ทำอะไรเอ่ย เขาบอกให้ไป talk to James ครับ อันนี้ ข้ามไป Apple Home Apple Home อยู่ฝั่งนี้สินะ ผมขอไปดูก่อนว่า Apple Home มันเป็นยังไง แป๊บนึง กินก่อน กินอะไรก็ได้ กินก่อน กินให้หมด เงาเงา กินให้มันหมดไป กินให้มันอร่อย เป็นเอามากนะเราอะกระโดดลงน้ำสนุกสนุก จริงนะจอยนั้นในความรู้สึกผมตอนนี้มันรู้สึกเหมือนเป็นยาบ้า <laughs> กินแล้วแม่งบ้าหมดเลย โอเค ลองเดินไปทางนี้ถูกไหม
Are you just found, dear?
Or did I just forget?
ตำรวจคือตำรวจกินป่ะถามจริงเถอะ หรือแค่ประชาชนกินอย่างเดียว
Day, isn't it?
โห แต่ฟอร์มันสวยจริงฟอร์เนี้ยผมยอมรับเลยชอบ
You are.
อ๋อนี่ไงทางครับ เราหิวอีกแล้ว แล้วก็ เหนื่อย ทำอะไรอ่ะโอ้ว้าวสักครู่ครับ เงียบๆก่อนเงียบๆจะมีใครเห็นเราเปล่า จะมีเปล่า ไม่มีครับ เดินไปครับ โอ้โห ทำอะไร โอ้โหโดนตรวจครับโดนตรวจเหมือนโดนตรวจจับอะไรได้ก็ไม่รู้ พลิกล็อกเหมือนเดิมครับอ๋อนี่ล็อกครับ นี่ unlock ครับ โอเค ตอนนี้เรามาสู่ Apple Home ได้แล้วครับผม
Fog's probably starting to roll in about now.
ไหนเข้าไปดูหน่อยซิว่าเมืองนี้เป็นยังไง โอ้โห ตอนนี้เราต้องเข้าไปอุโมงค์ครับผม เราต้องไปตรงส่วนนี้เดินตรงไปแล้วครับ แต่ตอนนี้เราไม่มีน้ำดิ มันมีอะไรให้เราเก็บบ้างอ่ะ ผมไม่รู้ว่า ตอนนี้เราขาดน้ำอย่างมากเลยครับ เดินตรงไปทางนี้ครับ มันเป็นพื้นที่รกร้างเหรอ ไม่ใช่มั้ง โอ้เฮ้ยอะไรอ่ะ ไหนไปเข้าดู ไปดูเข้าเฮ้ยไปเข้าดูถูกแล้ว โอ้โห เหมือนเข้าไปโดนช็อตแน่เลยครับ แล้วจะทำยังไงเนี่ย อ๋อต้องกินยาจอย กิน อยู่ไหน เมื่อกี้เทคมาแล้ว นะกินครับ จะเข้าไปโดนเปล่า
This is a choice.
ไม่โดนครับไม่โดน ตอนนี้ต้อง request Faraday Code แล้ว Faraday Code เอามาจากไหนอ่ะ โอ้โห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  โอ้โห ตอนนี้เราต้องไปหา Faraday Code ครับ วิ่งไปก่อนเอ้ยโดนช็อตแล้ว ขอโทษขอโทษขอโทษ มันเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วอะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหตาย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 รักษาชีวิตก่อนรักษาชีวิตก่อน โอ้ยโอ้ยอยู่ไหนเนี่ยไหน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 ลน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  หรือว่าเราไม่มี ไอ้ยะไม่มีว่ะเอ้ยมีโอ้พอดีเลยพอดีเลย อ่ะกินเข้าไปกินเข้าไป อ๋อกินเข้าไปอีก ผมว่าตอนนี้เราต้องกลับไปเมืองเดิมก่อนครับ เมืองแสนสุขของเรา ผมว่าในภารกิจหลักของเราเนี่ย ที่เรายังไม่ไปทำเนี่ย นี่ไง Faraday House Boy เราต้องทำภารกิจนี้แน่นอน เพื่อจะได้ Faraday Code มา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราต้องหา Faraday Code ยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำด้วยกันครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ปังปัง